สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าการเดินทางในอิสตันบูลโดยใช้ marmaray นะคะ เป็นยังไงบ้างไปกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็เดินออกจากบ้านมาแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาเที่ยง สี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ เราก็ออกมาจากบ้านประมาณเที่ยง สามสิบเก้า เที่ยง สามสิบเก้า เนาะ ก็ไปดูกันว่าเราจะถึง marmaray ตอนกี่โมงนะคะ
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศทางเดินให้ดูเป็นระยะๆกันเนาะ
ก็จะเป็นทางเดินนะคะระหว่างทางนี้เราเดินมาถึงประมาณเกือบครึ่งทางแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับอนามัยนะคะ บ้านเราไปตรงนี้ค่ะนี่เป็นห้องสมุดสำหรับประชาชน มีสนามเด็กเล่นด้วย นี่นะคะทุกคนใกล้จะถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทางสำหรับรถไฟของmarmarayนะคะเราก็เดินไปตรงนั้นจะเป็นสถานีนะคะ ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ถึงแล้วนะคะ สถานีกุเซนยาลีนะคะห้าสิบแปด ตอนนี้ก็บ่ายไอเที่ยงห้าสิบแปดนะคะ เราใช้เวลาเดินทางเกือบยี่สิบนาทีเลยนะคะสิบเก้านาที ก็เดินมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นเครื่องสำหรับเติมเงินนะคะ แล้วก็เอาการ์ดลงไป
İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız.
ลงไปนะคะ
Kartınızı alan işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
ก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ เรียบร้อย เราก็มาแตะเลยค่ะเหลือหนึ่งร้อยหกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลานะคะ ที่เราจะไปอีกเก้านาทีนะคะ ก็ลงไปที่รอรถไฟเลยค่ะดังนั้นอันที่ผ่านไปก็จะเป็นรถไฟเร็วนะคะของตุรกี นี่นะคะสถานี คือรถไฟมามาลายนี่ก็คือจะยาวมากนะคะ ไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วจะมีชานชาลาให้รอ ยาวเลย นี่นะคะ รถไฟกำลังจะมาแล้วนะคะ เขากำลังประกาศ เห็นไหมคะ ปกตินะคะคือเวลานี้จะไม่ค่อยมีคนนะคะ แต่วันนี้ เต็มนะคะ ไม่มีที่นั่ง เราก็ไปยืนตรงนู้นแล้ว ว่าประตูจะเปิดฝั่งนู้นนะคะ เราจะนั่งไปทั้งหมด เก้า สถานีนะคะ ถึงแล้ว มีอะไรบ้าง เราใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสาม นาทีนะคะ เรามาจากสถานีนี้นะคะ อุเซนยาวิมาลงที่มอลเต้นะคะ นี่ ไปค่ะ จะมีทางลงสองฝั่งนะคะ บริเวณออกนะคะ ตอนออกก็คือออกได้เลยนะคะ เราไม่ต้องแตะบัตร โรงเรียนของเราก็จะไป ทางขวามือนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาแตะตรงนี้นะคะ เพื่อรับเงินคืนนะคะจะ คืออะไร ปีใหม่แล้วนะคะ เหมือนกับเขาขึ้นราคานะคะ เคยมาประมาณสิบ สิบลีลาสิบสองลีลานะคะ ตอนนี้ สิบเก้าลีลานะคะ แล้วก็เหมือน ไม่ได้เงินคืนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปโรงเรียนนะคะ อีกประมาณ แปดร้อย เมตร สถานีมามาลายก็ประมาณนี้นะคะ นี่แหละตรงนั้นก็จะเป็นลิฟต์นะคะ มีลิฟต์ด้วย มองเข้าไปด้านในก็จะเป็นชานชาลานะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ สถานีมาลเป ลิฟต์ทางลงลิฟต์นะคะ อันนี้เราก็มาถึงโรงเรียนของเราแล้วนะคะ สัญลักษณ์ มุมเดิมทุกวันจันทร์อังคารนะคะ เดี๋ยวไปเรียนกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ ลงสถานีรถไฟ เดี๋ยวจะเดินกลับบ้านนะคะ ออกไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องแตะบัตร Yes. นี่กำลังเดินกลับบ้านนะคะ ไปถึงบ้านเดี๋ยวก็ไปทำกับข้าวนะคะ จะไปดูปลานะคะ ที่ร้านขายปลาว่ามีปลาขายไหมนะคะ ก็จะทำปลาอบมะนาวกันนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูที่ร้าน ถ้ามีก็ทำปลาอบมะนาว ถ้าถ้าไม่มีก็ ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าเราจะทำอะไร โอเคตอนนี้ก็ประมาณหกโมงห้าสิบนะคะ จะทุ่มหนึ่งละ ไปถึงบ้านก็เกือบ ประมาณทุ่มหนึ่งพอดีนะคะ โอเค ไปกันค่ะ เดี๋ยวไป ถึงร้านขายปลาเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มืดๆนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายปลากันแล้วนะคะ อืม อันนี้ปลาเหมือนคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนนะคะ ที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ กิโลละห้าสิบลีรานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่ามีปลาที่เราต้องการไหม นี่ อ๋อ อันนี้คล้ายๆปลาทูนะคะ ร้านนี้มีปลาขายหลายชนิดเลยนะคะ ปลาแซลมอนก็มี ปลาตัวนี้จะคล้ายๆปลาซาบะเลยนะคะ เดี๋ยวเราดู อ่า เราเจอปลาที่เราต้องการแล้วนะคะ ตัวละสี่สิบลีรานะคะ เราก็เลือก หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ให้เขาทำความสะอาดให้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องกลับทำความสะอาดต่อที่บ้าน ตอนนี้เราก็ยืนรอเขาทำความสะอาดปลาให้นะคะ อยู่หน้าร้านเนาะ เพราะว่าข้างในร้านมัน มันจะแฉะนิดนึงนะคะ อืม อันนี้ปลา เคยกินแล้วอร่อยนะคะ เขาก็จะมีย่างปลาขายด้วยนะคะ ยี่สิบห้าลีรา เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปลาของเราแล้วนะคะ ใส่ถุงแพ็คให้อย่างดีเลย กลับบ้านไปทำกับข้าวกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเตรียมผักกันก่อนนะคะ จะใช้เป็นแครอทมันฝรั่ง แล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ปลาเนาะ ปลา แล้วก็มีเลมอนนะคะ เลมอนสำหรับเอาไว้หมักปลานะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่ม หั่นผักกันเลยค่ะ จะหั่นผักนะคะ แล้วก็เอาไปอบก่อนนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นก็ค่อยใส่ปลาลงไปค่ะ ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะคะ เดี๋ยวประมาณครึ่งชั่วโมงอับดุลก็มาถึงบ้านนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มเตรียมกันเลยค่ะ จัดการมันฝรั่ง หั่น ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาวอร์มเตาอบกันนะคะ อบไฟบนล่างนะคะ สองร้อย ยี่สิบ องศานะคะ ไฟบนล่างเนาะ ไฟบนล่าง สองร้อยยี่สิบ องศา เซตก่อน ห้า นาทีนะคะ โอเค ต่อไปเราก็จะมาเตรียมผักที่หั่นแล้วนะคะ วอร์มแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปอบก่อนเลยค่ะ ระวังร้อน ไฟบนล่างนะคะ เราก็จะตั้งเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ อบผัก เดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นมะนาวไว้ก่อนนะคะ ก็จะหั่นแว่นแบบนี้นะคะ เราจะใช้ฟอยล์แบบนี้แล้วก็ทาน้ำมันมะกอกลงไปบนฟอยล์เลยนะคะ วางปลาลงไป ใช้มะนาวที่เราหั่นเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป น้ำมัน ทาตัวปลาเลยนะคะ อับดุลก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงก็ ดูเลยเนี่ย อืม ช่วงนี้ก็เสมือนเป็นห้องเก็บของนะคะ ตอนนี้ ไม่มีอะไร อ่ะ
ค่ะ ตอนนี้ผักก็ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาเข้าไปอบนะคะ อีก ยี่สิบ นาทีนะคะ ยี่สิบถึงเอา ยี่สิบห้า นาทีแล้วกันเนาะ มันก็จะมาข้างๆนะคะ เพราะว่าพอเปิดไปแล้วมันจะร้อนนะคะ เดี๋ยวเอาเข้าไปอบเลย อืม วางข้างบนผักไปเลยนะคะ นี่ Set time อีก ยี่สิบ นาทีนะคะ ยี่สิบห้า นาที ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ในการทานอาหารเย็นของเรานะคะ เข้าไป วันนี้เราจะทานอาหารกันที่ห้องเล่นนะคะ ห้องรับแขก เพราะว่าไปดูทีวีด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะ เตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ ไปกัน ปูผ้านะคะ
Mm.
เรา ก็เดี๋ยวเตรียมเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรา นี่เราก็จะกินเป๊ปซี่กันนะคะวันนี้ แก้วสองใบแล้วก็จานนะคะ อับดุลจะไม่ใช้ช้อนนะคะ จะใช้ช้อนคนเดียว แล้วก็ขนมปังของอับดุลนะคะ โอเค ก็รอปลาสุกค่ะ แค่นี้นะคะปลาของเรา โอเค ตอนนี้ปลาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพร้อมทานค่ะ โอเค ผักก็พร้อม โอเค ไปทานกันเลย ค่ะ ตอนนี้อาหารของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบวิดีโอของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
See you next video. Uh, I hope you like our videos. Sawadee krap again. Bye bye.
Thank you.
Mm.
Delicious.
Mm-hmm. Potato is good. I will test fish.
Alo.
Benim. Kim seni aradı mı?
Brian, o on yedi yaşında Paris'te. Biraz rahat
Very good.
โอเค
Sabaidi
อร่อย
mak mak.
อร่อย
Aroi di mak mak.
อร่อยมากมาก
Aroi mak mak.
Fuck.